ไอเดียในการเล่น Sonatina in A minor นะครับ แบบที่จะเพิ่มให้มันดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นที่ครูจะย้ำอยู่ก็คือท่อนที่เป็นธีมของเพลงคือทำนองนี้ นะครับ ต้องเล่นให้โน้ตทุกตัวมันมี dynamic อ่า dynamic คือความดังของมันนะครับ ที่ดังเท่าๆกันนะ จะไม่ใช่ ดังแค่โน้ตตัวแรกของยามินนี้จะมีว่าเราจะเผลอเล่นตัวแรกดังกว่าโน้ตตัวอื่นแบบ นะครับ ต้องต้องดึง dynamic ของส่วนอื่นให้ดังขึ้นตามด้วย ให้มันดังเท่ากันทุกตัว อย่างเงี้ยนะครับ นะ แล้วก็มันจะมี อีกหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ที่ตามมาอีกอันนึงคือ อ่าที่เป็นคอร์ดมือซ้ายนะครับ อันนี้ก็ก็เหมือนกันเป็น เอ่อ เป็นแบบเดียวกันนะครับ ต้องดังเท่ากัน ดังให้ ครบทุกตัว นะครับ นะครับ แล้วก็มันก็วนมาใหม่ก็ต้องทำเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลาซ้อมเนี่ยก็ อาจจะซ้อมในช่วงสั้นๆตรงนี้ นะครับ แล้วก็สังเกต สิ่งสำคัญเลยคือการสังเกตตัวเอง นะครับ สังเกตเสียงที่ตัวเองเล่นว่ามันดังชัดครบทุกตัวจริงไหม นะครับ แล้วก็คอร์ดนี้ด้วย นะครับ แล้วก็ ในหน้าที่สองก็จะมีคล้ายๆกันนะ ที่เริ่มด้วยตัวมี มี นะครับ ที่เป็นคอร์ดนี้นะ นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นโน้ตตัวซอน นะครับ พยายามอย่าให้นิ้วที่เป็น เอ่อ แทรกอยู่ระหว่างกลางเนี่ย มัน มันแผ่วลง พยายามให้มันมี dynamic ความดังที่ชัดเจนอยู่ตลอด นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ที่นะครับ ถ้าดูในคลิปที่ครูอธิบายตอนนี้จะมีอยู่สี่ที่ ก็ซ้อมพวกนี้ แยกจากการ แยกจากการซ้อมเล่นทางเพลง นะครับ เพลงมันคือส่วนประกอบของสิ่งเล็กๆพวกนี้มาต่อๆกัน เพราะฉะนั้นเราพยายามซ้อมแต่ละชิ้นส่วนให้มันดี แล้วพอประกอบกันทั้งเพลงจะเป็นเพลงที่ดี แต่ถ้าเราต้องโฟกัสทั้งเพลงเลยในการซ้อมเนี่ยมันยากนะครับ อ่ะให้ลองซ้อมเป็นจุดเล็กๆพวกนี้ก่อน